เหมือนมันมีไม่ยอมพูด
คุยกัน
เพียงแต่นี้เขา take time
take time นานไปนิดนึง สวยสวยสวย
แต่แต่แบบอารมณ์แบบเครียดนะแบบเครียดแบบมันตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ
เวียง
จะคุยอะไรอีกอะ ในเมื่อเธอก็แยกทุกอย่างจากฉันหมดแล้ว
หน้ากลมกลมเนาะ
ไม่จริงนะ ฉันไม่เคยคิดจะแย่งทีไปจากเธอเลย ทีก็ไม่ยุ่งกับฉันเอง
เห็นแล้วอยากกินขนมไหว้พระจันทร์เนาะ
แล้วอยู่กับอยู่กับ
ก็ใช่สิ
กล่องสีแดงๆอ่ะ
ไส้เมโกจิ
เธอก็พูดได้นี่ ก็เธอชนะแล้วนี่ ไม่จริงนะนี้ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรไปจากเธอเลย
หาไป
แต่ถ้าเธอไม่เชื่อ
ไม่
อันนี้แบบมั่วมากอ่ะ
เธออาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
แบกข้าวสารมาก่อน สู้ชีวิต
เพราะว่าผู้ชายคนที่เขารักเธอที่สุดเขากำลังจะไปจากที่นี่แล้ว
เออดีดีดีมี react
เธอคิดดูนะผู้ชายที่หวังจะร่างกายของเธอ กับผู้ชายที่
อันนี้อันดี
ที่พร้อมที่จะยอมตาย
อันนี้ดี
อันนี้
อันนี้คือมีคิดว่าผู้ชายคนนั้นคือคนที่เรารักใช่ป่ะ
ยอมเสียสละ
เล่นดีเล่นดี
เออ
ฉันก็ช่วยเธอได้แค่นี้แหละ
ดูอยู่ที่บ้านเชื่อไหมว่าซันนี่เป็นนางเอกจริงๆเชื่อป่ะ
แม็ก
ไม่กับไป
แม็กจะไปจะสิง
แต่น้องแม็ก อะไรนะปล่อย ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยนี่ปล่อยนะ
ตั้งใจตั้งใจอยู่ดูตั้งตั้งใจดู
ปล่อยนะ
ชีวิ่งไปแล้ว
ปล่อยนะ
ตอนวิ่งเข้าไป เหนื่อย
ร้องเพลง
แม็กมาแม็กมา หล่ออย่างหล่อ
กิโอไม้แลมโบ้
คนอะไรมันหล่อ
โอ้ย คนนอกบ้านถ้าให้เลือกอยากเล่นบทใคร เออ
ใครว่าอยากได้
อะไรบ้านอยากได้บทกุญแจซอนเหรอ
อยากเล่นมากคุณซอ
อยากเล่นมาก
ไม่ได้หนูต้องพลิกบ้าง
เนี่ยพลิกเนี่ยพลิกมากเลยพลิกจนแปลงแล้วเนี่ย
คุณครูครูแก๊ปนี่คือพี่แม็กตอน อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ
กูไม่ได้คิดเรื่องขนาดนั้น
เฮ้ยแต่พูดเรามองถึงขนาดนั้นเลย
ไม่คือจริงๆเหตุการณ์มันคือว่าบาร์แห่งนี้ถูกปิดไปเพราะว่ามีคนตายเกิดขึ้นก็เลยถูกปิด แต่พี่แม็กไอ้ไม่พี่แม็กครูแก๊ปเนี่ยเขาเคยเป็นคนที่เคยมาที่บาร์แห่งนี้แล้วก็แบบเป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งที่แบบว่าต้องการจะบอกว่าบาร์แห่งนี้มันดีมาก แต่มันต้องโดนปิดไปเพราะเรื่องนี้ แค่นั้น
เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง คนในยุค
ไม่รู้ไงให้คนให้คนดูคิดต่อเองว่าใครเป็นอะไร
เอาไปผ่าน
ปากกอ
ไฟมันดับก็รู้แล้ว ไม่ต้องลบลงไปจริง
รู้รู้ว่าพวกเราอ่ะเดินเข้าไปทำไมเดินออกมาทำไม
เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
มาแล้ว
ๆแม่ไม่เดินเหมือนเป็ดเลยนะ
ตอนแรกนึกว่าแม็กไปหยิบกระเป๋าอะไรอ๋อไปวางไม้
เออตอนนี้ครูกลัวซานี้ออกมาเร็วเกินมากเลยอะแต่
แต่
มีที่ปล่อยใช่ป่ะมีคนปล่อย
แม็กบอกแม็กจะเดินตกเวทีแล้ว ตอนแรกหนูจะ
เราลอง
อย่าไปนะแม็ก
คงไปจริง
ถก
สูงมาก
โอ้โหแล้วใหญ่มากด้วยนะ
แม็กสิงสิงมาสิงแล้ว
ปรึบ
สิง ปล่อยนี้นะแม็ก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวจังหวะ
ความสุภาพของเขา
ว่าแม็กรักดีที่สุด ให้โอกาสนะ
อืม
อย่าไปนะแม็ก
ช่วยด้วย
ทำไม
จะเป็น
ตัวนี้ซานี้จะน้ำตาหยดทั้งสองแปะก็ได้นะ
ไม่ไหวเดี๋ยวกลัวแบบ
ร้องไม่ได้ใช่ไหม
แต่ตอนนั้นน่ะคือแล้วข้างในอะ
ไม่แม็ก
อันนี้อันนี้ก่อนแล้วแน่นจริงป่ะ
แน่นจริง
นี่ปล่อยแม็กเถอะ
เนี่ยแน่นจริง
ไม่ปล่อยจริง
ไม่ปล่อยจริงๆ คือไม่ยอมปล่อยจริงๆแม็กไม่มีบททำไมอะแม็กแม็กไม่มีบท
ไม่แม็ก
ปล่อยแม็ก
ปล่อยแม็ก
ๆไปอีก
เออขอมุมก้มหน้าตลอดไป
อันนี้หายใช่ไหมลายหายใช่ไหม ดนตรีมาเร็วไป
แต่สวย
แต่ว่าครับ
ปากจริงๆอ่ะ ต้องเดินไปถึงนู่นต้องพูดแล้วก็เดินไปถึงนู่น แต่ไม่แต่ภาพโอเค อินพอไว้ถือว่าโอเคอยู่
มาแล้ว
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
แอนตะโกนมากไม่มีใครได้ยินตอนจบ
เหรอ
เห็นป่ะ
แอนคำว่าไอ้เนี่ย พอสักทีอ่ะไม่ไม่คม เดี๋ยวดู
ทำอะไรอ่ะ
ตกใจจริงไง
นี่นี่มาแล้วนี่
น้องแอนวิ่งมาผลัก
ผลักไม่ออก
ผลักผลักผลักมือเดียว
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะนี่เมื่อคุณไม่ได้รักฉันแล้วอ่ะ
ผู้หญิงของฉัน คนของฉัน
นี่เล่น
ใครก็ห้ามคุณทั้งนั้นแหละ
อุ้ยเร็วจริงอ่ะ
อันนี้ดี
กูจะ
ไม่ตายเลยค่ะคุณพี่
กูจะตอนดีมาก
ข้ามเลยค่ะ
แอนลมจริงนะ เขาดูเหมือน
ไอ้ผู้ชายชั่ว
โอ๊ยเจ็บจังเลย เจ็บมาก
เลยค่ะ
ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วต้องต้องต้องปล่อยแล้ว
เออมันมันไม่แรง
มันเอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
<laughs>
หลังจากนี้ปิดเลยดีกว่าดูหลังจากนี้
แล้ว
ทีมงานบอกเข้ามาทำไมออกไปแล้วพอออกไป
แล้วทำไมไม่เดินปกติ
แล้วพอออกไปไฟเปิดก่อน
เออเนี่ยเนี่ยไฟเปิดก่อน
ผิดอ่ะเหมือนอาย
พี่แอนเดี๋ยว
อายอ่ะ
เดี๋ยวไฟเปิดก่อนเนาะ
ว่าคนชอบกันมากอายอะไร
คือมันผิดคิวไง
คุณครู
เรื่องนี้
ไปย่องทำไมอะไฟปิดแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดินเข้ามาสลด
ทำผิดทำผิด
แล้วไม่แล้วเดี๋ยวคอยดูหน้าก้มหน้าทุกคนเลย
ยังเศร้าอยู่ยังเศร้า
ไม่ได้อาย
ไม่มีใครบอกคิว
ยังเศร้าอยู่
สนุกมาก
โอเคค่ะ
เชิญ วี แปด และ วี หก ไป
โอเค
ฟังคอมเมนต์ก่อนนะครับ
ค้างอันนี้ไว้ห้าคน ปึ้ง
นี่แกชอบมาก
ได้เลยใช่ไหม
เอาให้ยืมมาใช้ด่าคนได้เลย
อ่าเดี๋ยวจะให้ให้แปดคนที่เหลือคอมเมนต์เพื่อน
ค่ะ
ทีละคน
ทีละคนก่อน
คอมเมนต์ใครก็ได้ในสี่คนนี้หนึ่งสองสาม
ข้อดีข้อเสียนะ
ห้าคนคอมเมนต์ห้าคนนี้อ่ะนิวตี้
อุ้ยพี่ใหญ่ก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะพี่กิตพี่กิต
กิจกิจจะจำได้เป็นช็อตๆนะครับ อย่างหนึ่งที่กิจชอบมากที่สุดคือฉากที่น้องแอนชนแม็กแล้วเขาแบบ ล้มลงไปเท่านั้นอย่างที่พี่พี่นั่นก็บอกว่าภาษาร่างกายมันสวยอ่ะมันแบบ
Body language
ฮะ body language มันแบบ คือแบบแอมคือชอบตอนนั้นทำได้ดี มันสื่อแล้วแบบเออถึงบอกว่าถึงบอกว่ากิจชอบฉากที่แอนเดินเข้ามามากๆอะฉากนั้นนะอ่า
แล้วมีฉากไหนที่รู้สึกว่าอยากแบบอยากให้แก้ไขไหม
อยากให้แก้ไข
ชอบแอนคนเดียวกับคนอื่นนักแสดงคนอื่นเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ทำได้ดีทีทีก็จะชอบเรื่องในเรื่องของอย่างตอนที่ทะเลาะกันเมื่อกี้คือน้ำเสียงเขาแบบมากอ่ะ อือหือคือเข้าเข้าเข้าถึงอารมณ์แล้วคือฟังได้รู้ได้ว่าแบบเออ แล้วเหมือนที่บอกคือมันฉุดไม่อยู่คือดูเหมือนกันแล้วแบบคือไปจริงๆอย่างเงี้ย แสดงแสดงได้ได้ได้เหมือนจริงมากๆยังเห็นได้ชัดเลยอะครับ
ข้อเสียมีไหม
ข้อเสียมีปะ
ใครที่จะควรปรับปรุงตรงไหนทำอะไร
ปรับปรุงตรงไหนคิดว่ามันมันมันเรื่องของการเรียนรู้มากกว่าในระยะเวลาแค่อาทิตย์เดียวกับการที่แบบต้องทำได้ยาวๆขนาดเนี้ยกิจถือว่าได้ขนาดนี้กิจว่าเก่งมากๆแล้วอะ
แล้วดูที่บ้านอาการเป็นไงตอนดูที่บ้านอาการเป็นไง
โอ้โห คือไปอยู่กันหมดไง ห้องแทบแตกบ้านแทบแตกก็อยู่นั่งแล้วยิ่ง
เป็นพิเศษ
ยิ่งตอนมาฉาก love scene พวกพวกนี้สามคนข้างหน้าเต้นเป็นกุ้งแบบ
อดมานานอดมาอยาก
อดมานาน
อยากเล่นอยากเล่น